สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาดูลูกอ้นนะครับ ลูกอ้นใหญ่นะครับ วันนี้ให้ข้าวโพดอ่อนนะครับ นี่ครับกำลังกินข้าวโพดเลยนะครับ ตัวนี้อายุ 3 เดือนนะครับ น้ำหนัก 1.3 นะครับ1โล3ขีดนะครับ ตัวนี้ครับ เป็นอ้นใหญ่นะครับ นี่ครับ กำลังกินข้าวโพดนะครับ นี่ครับ อีกตัวหนึ่งก็ จะ7ขีดแล้วนะครับ เดือนกว่านะครับ กินน้ำ อายุเดือนกว่าๆนะครับ อาหารหลักก็จะมีข้าวโพดแล้วก็อ้อยนะครับ ขาดไม่ได้คืออ้อยนะครับ เพราะเขาจะกินน้ำจากอ้อยนะครับ แล้วก็จะมีอาหารหมูนมให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ พ่อแม่เขาตัวนี้น้ำหนัก6โล2ขีดนะครับ พ่อแม่เขาตัวนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้อีก คู่หนึ่งนะครับ นี่ก็กำลังกินข้าวโพดนะครับ นี่ครับ ให้ข้าวโพดนะครับ ให้ข้าวโพดอ่อนนะครับ นี่ครับกำลังกินเลยนะครับ นี่ครับ ครับ นี่นะครับคน คอกนี้หนักเกือบ3โลแล้วนะครับ2โล9ขีดนะครับ อายุ9เดือนเกือบจะ10เดือนแล้วนะครับอ้นคอกนี้นะครับ อาหารหลักก็จะมีอ้อยข้าวโพดนะครับ แล้วก็ลำไผ่แล้วก็มีอาหารหมูนมให้ด้วยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็อีกคู่หนึ่งนะครับ ท้องหมดทุกตัวแล้วนะครับสองคอกนี้นะครับ ท้องหมดทุกตัวแล้วนะครับ นี่ครับ กำลังกินข้าวโพดกันอร่อยอร่อยเลยนะครับ โยนให้เลยครับ อ้าว นี่ครับ กำลังกินข้าวโพดนะครับ อย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับ ครับ ดูแล้วฝากกดติดตามช่อง YouTube เกษตรตัวน้อยด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนนะครับ นี่ครับ คอกนี้ก็ผสมไปแล้วนะครับ สักเดือน50 1เดือน50วันก็จะคลอดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆดูนะครับ นี่ครับ เสียงกินอร่อยมากเลยนะครับ ดังจวบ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 เลย ยุงยุง ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับที่ดูจนจบขอบคุณครับ สวัสดีครับ